แม่น้ำอยู่ไหนชุมชนมักจะอยู่ที่นั่นนะคะ นี่เป็นการตัดสินใจสร้างชุมชนของคนในอดีตค่ะช่วงบ้านฉันวันนี้นะคะ
ครับ
เราจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจชุมชนตลาดริมน้ำในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีกันค่ะ ไปดูวิถีชีวิตของผู้คนที่นั่น ผ่านการบอกเล่าของคนดั้งเดิมในชุมชน ติดตามได้ในบ้านฉันวันนี้ค่ะ
ก่อนที่ป้าจะมาขายอันเนี้ยคือป้าทำอาชีพอะไรอื่นมาก่อนหรือเปล่าหรือว่าอันนี้เป็น
เช้าวันนี้กลุ่มเยาวชนในเมืองเพชรบุรี ได้รวมกลุ่มกันเพื่อสำรวจพื้นที่และย่านค้าเก่าแก่บริเวณชุมชนตลาดริมน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี โดยครั้งนี้น้องๆลงไปพูดคุยกับคนในชุมชน ถึงเรื่องเล่าในย่านการค้าของชุมชนแห่งนี้ ถึงแม้ว่าปัจจุบันสภาพพื้นที่จะเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา แต่ยังคงเหลือคุณค่าและความผูกพันของคนในชุมชนให้ได้เห็นอยู่
เมื่อเวลาเราเข้าไปถามเราก็รู้สึกดีแบบป้าเขาเต็มใจที่จะเล่าแล้วก็เหมือนเวลาเขามีความสุขที่มีคนสนใจเวลาเล่าถึงประวัติอะไรเงี้ยเขาก็เล่าแบบมีความสุขเล่ามาว่าทำมาประมาณ62 ปีแล้วทำมาตลอดแล้วก็เขาภูมิใจในอาชีพนี้
เขาก็จะมาถามเรื่องว่าเดิมๆเป็นยังไง เราก็จะต้องบอกเขาบอกว่าเมื่อก่อนนู้นก็จะเป็นหลังคาจากมีบานกระทุ้งบ้านเหมือนกับโบราณอ่ะ แล้วก็มันก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ จนเป็นแบบนี้แหละ เขาก็อยากรู้อยากเห็นเด็กๆพวกนี้เขาไม่เคยเห็น ก็เล่าให้เขาฟังหมดทุกอย่าง
น้องเยาวชนเมืองเพชรยังได้เรียนรู้เรื่องราวของชุมชนในอดีต โดยเดินสำรวจชุมชน เริ่มตั้งแต่ถนนพาณิชย์เจริญไปจนถึงตลาดทรัพย์สิน ซึ่งเป็นย่านค้าเก่าแก่และชุมชนที่อยู่ติดริมแม่น้ำเพชรบุรี ซึ่งในอดีตมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก
ก็คือทำให้เรารู้ว่าในเพชรบุรีเนี่ย ในตลาดเนี่ยแค่บ้านหลังเล็กๆเนี่ยค่ะมันมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยที่เรายังไม่รู้มันมีอะไรที่มากกว่าหนึ่งเดียวอะค่ะแต่มันเป็นอะไรที่หลายๆอย่างแล้วเราก็สามารถเรียนรู้มันได้สามารถสอบถามเขาได้
อย่างแรกคือเราฝึกความกล้า ก็คือการที่เราจะเข้าไปถาม คนที่เราไม่เคยรู้จักหรือเขาไม่เคยรู้จักเราเงี้ยค่ะเราก็ต้องมีวิธีการพูดเพื่อที่ทำให้เขาอะ ตอบคำถามที่เราถามเขาไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตอนแรกก็ไปแนะนำตัวก่อน แล้วก็ค่อยๆถาม ค่อยๆชวนคุณลุงคุณป้าที่เป็นเจ้าของร้านคุยค่ะ แล้วเขาก็จะค่อยๆเล่า รายละเอียดอะไรเงี้ยให้เราฟัง
การทำงานในรูปแบบของการลงพื้นที่ชุมชน เด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องราวของชุมชนไปด้วย ชุมชนก็ได้ทบทวนเรื่องราวของตัวเองไปด้วย ซึ่งมันก็จะทำให้เกิดการพัฒนาต่อยอดต่อไปได้
การสำรวจร้านค้าในย่านเก่า นอกจากจะสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างเด็กๆ กับคนในชุมชนแล้ว การบอกเล่าเรื่องราวในอดีตยังช่วยให้ใครหลายคนได้ย้อนเวลากลับไปทบทวนถึงคุณค่า เรื่องราว และวิถีชีวิตผู้คนที่มีอยู่ รวมถึงพลิกฟื้นคุณค่าในพื้นที่ให้กลับมามีชีวิตชีวาได้อีกครั้ง ก่อนที่สิ่งเหล่านี้จะหายไป โดยไม่มีการสืบทอดจากคนรุ่นใหม่ นักข่าวพลเมืองจังหวัดเพชรบุรี รายงาน